ผมได้เปิดรับสมัครสมาชิก ช่อง Director Silapachai ดังนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะสนับสนุนสร้างเครดิตให้กับผมก็สามารถสมัครได้โดยกดปุ่มข้างล่างนี้ครับ สมัครจะร่วมในการเป็นสมาชิกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทักษิณรีเทิร์นนั่งเมือง วันนี้คุยเรื่องหัวเขียงหัวขวดพรรคเพื่อไทยกันต่อ ที่เสนอกฎหมายให้นักการเมืองเข้าไปควบคุมกองทัพ สภากลาโหมต้องอยู่ใต้อำนาจครม.โดยให้นายกนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานสภากลาโหม ริบอำนาจการแต่งตั้งนายพล จากเจ็ดเสือกลาโหม ให้มาอยู่ภายใต้ความเห็นชอบของครม.นั้น เสนอปุ๊บเกือกปลิวใส่กระบาลไอ้หัวเขียงปั๊บ นายกคอกหมาเมื่อถูกจับได้ไล่ทันว่า การเมืองโดยนายกเข้าไปคุมการแต่งตั้งตำรวจได้ ก็เหิมเกริม รุกคืบจะเข้าไปคุมการแต่งตั้งนายพลของสามกองทัพบ้างเป็นการกินรวบ เมื่อถูกสังคมและพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยของนายอนุทินและรวมไทยสร้างชาติของนายพีรพันธ์ยันด้วยบั้นท้ายเท้าหน้าหงายก็ออกมาพูดหน้าตาย ผมเปล่ารู้เรื่อง ได้ยินยังตกใจ นายกแพทองธารก็ตกใจเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เข้ากระบวนการของพรรคเพื่อไทย แหม ขวัญอ่อนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ ว่าแต่ว่าแน่นะ ที่ว่าไม่รู้เรื่องนะ งั้นอ่านที่หัวเขียงประยุทธ์สิริพานิชแถลงถึงที่มาของการเสนอกฎหมายเข้าสภา อ่านแล้วจะยังปากแข็งหรือปากอ่อนเป็นอีกเรื่อง แต่ที่แน่ๆ อาจได้รับรางวัลพ่อลูกลวงโลกก็ได้นะ หัวเขียงแถลงเมื่อ สิบสอง ธันวาว่า ผมจึงอาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วงเล็บสอง เข้าชื่อเสนอกฎหมายสมบูรณ์แบบทุกประการ โดยไม่จำเป็นต้องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของพรรค แต่ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ก็ต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุม เพื่อขอเสียงสนับสนุนของพรรคเพื่อไทย จะทำก่อนหรือหลังการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาได้ทั้งสิ้น เห็นไหม การเสนอร่างกฎหมายเข้าสภาได้ต้องเข้ากระบวนการของพรรคก่อน ผ่านคณะกรรมการกฎหมายของพรรคก่อน มีสมาชิกพรรครับรองตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วงเล็บสองก่อนถึงเสนอได้ ดังนั้น ที่หัวหน้าคอกหมาบอกตกใจไม่รู้เรื่องมันตอลอชัดๆแถมมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วงเล็บสอง บอกว่า มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ร่างพระราชบัญญัติให้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรก่อนและจะเสนอได้ก็แต่โดยวงเล็บหนึ่งคณะรัฐมนตรีวงเล็บสอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน วงเล็บสามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าชื่อเสนอกฎหมายตามหมวดสาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยหรือหมวดห้าหน้าที่ของรัฐ ทั้งนี้ตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ในกรณีที่ร่างพระราชบัญญัติซึ่งมีผู้เสนอตามวงเล็บสองหรือวงเล็บสาม เป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน จะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของนายกรัฐมนตรี กฎหมายนี้เป็นกฎหมายการเงินต้องเปิดรับฟังความเห็นของผู้เกี่ยวข้องตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ด้วย ดังนั้น ตามวงเล็บสอง ที่นายหัวเขียงเสนอร่างกฎหมายนี้ต่อสภาได้ก็หมายความว่า นายกต้องให้คำรับรองกับร่างนี้แล้วก่อนเสนอ อุ๊ย ตกใจไข่หด ถูกจับได้ว่ามาแต่หลอทั้งพ่อทั้งลูกนะแบบนี้ ผมเชื่อ ร่างกฎหมายที่มีเนื้อหาซ่อนเร้นทางเจตนาต่อกองทัพขนาดนี้ ลำพังนายหัวเขียง ต่อให้มีหัวมันมีสิบเขียงแบบทศกัณฐ์ ลำพังตัวเองมันไม่กล้าเหิมเกริมถึงขั้นนี้หรอก แต่ถึงแม้เป็นหมาในคอกแต่ก็เป็นหมาแก่วัดแก่อาวุโส อย่างน้อยต้องรู้ว่า ไทยนั้นเอกราชมาแต่ชาติกำเนิด โดยพระมหากษัตริย์ทรงนำออกรบ สร้างชาติรักษาแผ่นดินดำรงสถานะจอมทัพไทย ดังนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นทั้งเสาเข็มเป็นทั้งฐานรากประเทศ อาณาประชาราษฎร์เป็นสุขร่มเย็นอยู่ใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คือระบบพ่อปกครองลูกมานับแต่ก่อเกิดปฐพีไทยผืนนี้ยาวนานแต่ก่อเกิดจวบสิบศตวรรษ ส่วนระบอบประชาธิปไตยปัจจุบัน มาเมื่อหัวฝนนี่เอง ยังไม่ถึงศตวรรษด้วยซ้ำ บุคคลกลุ่มหนึ่งที่พระมหากษัตริย์ทรงส่งไปร่ำเรียนฝรั่งเศส หวังให้นำความรู้กลับมาช่วยกันพัฒนาบ้านเมือง ได้ไออุ่นกลับรวมหัวกันเนรคุณ ใช้ชื่อคณะราษฎรเป็นภาพลวงโลก เข้าปล้นลอกคราบเอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปจากพระมหากษัตริย์ อันเป็นฐานรากความเป็นชาติใหม่เมื่อปี สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วคณะราษฎรก็นำระบอบประชาธิปไตยเป็นเปลือกหุ้มฐานรากลวงตาไว้ จนจะร้อยปี แต่อำนาจที่ปล้นไปจากพระมหากษัตริย์แล้วเวียนกันกินประเทศ ก็ไม่สามารถนำพาชาติประชาชนให้เจริญก้าวหน้าไปได้เหนือกว่าที่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยพระมหากษัตริย์ทรงปกครองและบริหาร ตรงกันข้าม ประชาชนกลับลำบากยากแค้นในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ ในขณะที่กลุ่มอำนาจประชาธิปไตยผูกขาด กลับอยู่สุขอ้างเพื่อประชาชน แล้วยกโคตรยกตระกูลโกงรวยกันยันหมาในคอก ข้าราชการส่วนหนึ่งกราบตีนตระกูลโกงก็พากันเจริญยศเจริญทรัพย์ชาวบ้านตาบอดก็พากันพินอบกราบไหว้ นักการเมืองข้าราชการกังฉินอาณาประชาราษฎร์ทั้งแผ่นดินในระบอบประชาธิปไตยวันนี้ ล้วนมีแต่คนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสภาพขอทานรอแจก ที่ผมสีซอมานี้เพื่อกระตุกต่อมสำนึกกันว่า ชาติกำเนิดแผ่นดินนี้ก่อเกิดโดยพระมหากษัตริย์ และพระมหากษัตริย์ทรงดำรงสถานะจอมทัพไทย ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับรวมทั้งฉบับปัจจุบัน มาตรา แปด ระบุชัด พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย ทั้งมาตรา ยี่สิบเจ็ด พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมกำหนดไว้หนักแน่นมั่นคงการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลดำรงตำแหน่งให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง ความนี้ คนเป็นนายกจะตีตั๋วโง่อ้างไม่รู้ไม่ได้ ยิ่งพ่อมันยิ่งรู้ สสอย่างหัวเขียงเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติคือฝ่ายออกกฎหมาย ถ้าบอกไม่รู้ต้องตัดหัวโยนให้หมาแทะ เมื่อรู้การบังอาจเสนอกฎหมายประหนึ่งยึดอำนาจกองทัพการแต่งตั้งนายพลต้องไปอยู่ในความเห็นชอบนักการเมือง ก็หมายความว่าการเมืองโดยพรรคเพื่อไทยต้องการทำให้การนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนั้นมีสภาพเป็นตรายางของนักการเมืองเท่านั้น และตำแหน่งจอมทัพไทยไม่อยู่ในสายตาของคนพรรคเพื่อไทยเลย และกองทัพปัจจุบันระดับรัฐบาลต้องรู้ ทหารบกนอกจากขึ้นตรงกับกองทัพบกแล้วยังมีหน่วยเฉพาะกิจรักษาพระองค์ ประกอบด้วยกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์และกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เป็นหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ แล้วการแต่งตั้งระดับนายพลของหน่วยขึ้นตรงเหล่านี้ต้องให้ผ่านความเห็นชอบนักการเมือง บังอาจจะเอาขนาดนี้แน่หรือไอ้หัวขวด ทีนี้มาดูกันว่าเพราะอะไรเพื่อไทยจึงโยนหินถามทางด้วยการเสนอกฎหมายแบบนี้ อ้าวดูนี่ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาแถลงวานซืน สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม หกแปด จะมีการประชุมร่วมสสสวเพื่อพิจารณาระเบียบวาระการประชุม เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ที่บรรจุระเบียบวาระแล้วและยังมีที่เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรายมาตราอีก ยี่สิบ ฉบับ ขณะเดียวกัน รัฐบาลและฝ่ายค้านจะเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมทั้งฉบับอีกครั้งก็ได้ ประเด็นควรสังเกต เรื่องเดียวที่ทั้งพรรคเพื่อไทยฝ่ายรัฐบาลและพรรคประชาชนฝ่ายค้าน เห็นร่วมกันและร่วมกันผลักดันมาตลอด คือแก้รัฐธรรมนูญตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับ กะเอาให้เสร็จทันได้ใช้เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทำไมจึงมุ่งมั่นฉีกฉบับปัจจุบันแล้วเขียนใหม่ขนาดนั้น คำตอบในข้อสังเกตของผมคือ เพราะทักษิณต้องการลงเล่นการเมืองเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งนั่นเอง กระทั่งธนาธรปิยบุตรพิธาก็เถอะ แต่ติดเงื่อนไขตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนจึงจับมือกันผลักดันแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ไปสู่การตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับ เมื่อเขียนใหม่แน่นอนความในมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ เจ็ด ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ว่า เคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึง สิบ ปีนับถึงวันเลือกตั้งก็ต้องไม่มี มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ เก้า ที่ว่าเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุดให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติ หรือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตก็ต้องไม่มีในรัฐธรรมนูญฉบับเขียนใหม่ ทักษิณก็จะเป็นผู้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสได้อีกครั้ง และสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยโดยไม่ขัดต่อข้อห้ามพรรคได้ด้วยเช่นกัน นี่คือการปูทางให้ทักษิณรีเทิร์นสู่การเลือกตั้งเพื่อกลับขึ้นเป็นนายกอีกครั้ง และถ้าร่างกฎหมายคุมกลาโหมสำเร็จทักษิณก็จะเป็นทั้งประธานกตรแต่งตั้งนายพลตำรวจและเป็นทั้งประธานสภากลาโหม มีอำนาจตั้งทั้งนายพลตำรวจทั้งนายพลสามเหล่าทัพ ถึงตอนนั้นไทยจะเป็นประชาธิปไตยสาธารณรัฐแยกเหนือแยกใต้แยกอีสานแบ่งกันไปครอง แล้วตัวข้าทักษิณสถาปนาขึ้นเป็นประธานาธิบดีของแดงส้มทั้งแผ่นดิน มันง่ายเหมือนบีบตูดไก่แต่ได้ขี้หรือได้ไข่ก็ไม่รู้นะ รู้แต่ว่า หมาตายยกโคตรก่อนแน่ วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ